ปิงปองเทนนิสโบลิ่งนะวอลเลย์บอลเยอะจริงๆเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเอาวิ่งอย่างเดียวในหลักสูตรวิ่งอย่างเดียวเนี่ยมีคุณดูเนี่ยฮะมันมีโอ้เยอะไปหมดเลยครับ เสียดายไม่มีโหมดวิ่งไล่จับก็ว่าไป คุณภาพในการนอนหลับก็จะแบ่งเป็นประมาณสี่โซน ถ้าเป็นสีม่วงเลยก็ก็จะนอนหลับสนิท สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับรีวิว Huawei Watch Fit นะครับ รุ่นนี้เปิดตัวกันที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รูปทรงก็ต้องบอกว่ารูปทรงเนี่ย กำลังดูดีอะครับ มันไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปกำลังพอดีพอดีนะครับ ก็อ่ะผมใส่ตัวนี้อยู่นะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะ ไซส์มันก็จะ คนละถึงมันจะคนละแบบกัน แต่มันก็พอดีพอดีกันเนาะ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาใส่ไปทำงานเนี่ยอย่างผมเนี่ยใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปออกกำลังกายออกไปเจอเพื่อนออกไปปากซอยอะไรเงี้ยครับ มันก็ดูดีอ่ะ มันใส่ได้ทุกสถานการณ์นะครับ ตัวนี้เปิดตัวมามีทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็จะมีสีชมพูซากุระพิงค์นะครับ จะมีสี เอ่อสีส้ม Cantaloupe Orange และสีเขียว Mint Green และดำเป็น Graphic Black นะครับ สเปคของมันตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED ต้องบอกว่าสวย ไอ้ตรงพื้นสีดำเนี่ยก็ดำสนิท แล้วก็สีสันเนี่ยสวยคมชัดดีนะครับ หน้าจอมันสวย อันนี้ผมชอบเลย จุดเด่นของมันก็คือแบตเตอรี่อยู่ได้ สิบ วันนะครับ จากที่ผมใช้มาประมาณสัก หก วัน แบตเตอรี่ลดลงไปเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องถือว่า แบตเตอรี่อึดใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะต่างจาก smartwatch smartwatch เนี่ยก็จะ แบตเตอรี่อยู่ได้แค่วันถึง สอง วันนะครับ ก็ ก็ต้องชาร์จกันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นลูกครึ่งระหว่าง smartband กับ smartwatch นะ เอาข้อดีของแต่ละอันมารวมกันมาผสมกันนะครับ หน้าจอของมันเป็น AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ คูณ สี่ร้อยห้าสิบหก ความคมชัด สามสองหก พี พี ไอ เอ่อกระจกเป็นหน้าจอจะโค้งเป็นกระจก สองจุดห้า ดี นะครับ ตัวนี้มี จี พี เอส ในตัว มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดความเครียด วัดระดับออกซิเจนในเลือด มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ ความเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งหมด หก ตัว และมี auto active อยู่ หก โหมด เวลาเราเดินเดินไปเร็วๆเนี่ยมันก็จะฟ้องแล้วว่าเราจะ เอ๊ะ เราเดินอยู่ในร่มหรือเดินอยู่กลางแจ้ง มันก็จะมี pop-up ถามขึ้นมานะครับ หรือถ้าเราวิ่งอยู่มันก็จะถามเหมือนกันว่าเราวิ่งในร่มหรือวิ่งอยู่กลางแจ้งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีโหมด warm up ทั้งหมด สิบสอง โหมดนะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายมันก็จะมีเป็นภาพให้เรา warm up สิบสอง โหมดนะ ก็สะดวกสบายเวลาเรา warm up ไม่ต้องเปิดโทรศัพท์เปิดแท็บเล็ตดูท่า เราก็ดูจากที่นาฬิกาข้อมือได้เลยนะครับ และมีโหมดออกกำลังกายอยู่ทั้งหมด เก้าสิบหก โหมด เยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ เอาวิ่งอย่างเดียวในหลักสูตรวิ่งอย่างเดียวเนี่ยคุณดูเนี่ยฮะ มันมีโอ้เยอะไปหมดเลยครับ มีตั้งแต่วิ่งกลางแจ้ง วิ่งเดินขึ้นสูง วิ่งแบบง่ายๆ วิ่งเผาผลาญ วิ่งระยะไกล วิ่งเป็นช่วงนะครับ เสียดายไม่มีโหมดวิ่งไล่จับก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ แต่ข้อสังเกตของมันก็คือตัวนี้จะไม่มีไมโครโฟนอยู่ ฉะนั้นคุณจะใช้งานแบบโอเค Google โอเค Big โอเค Bixby อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ คือมีมีเรือนเดียวเนี่ยใส่ได้ตลอดเวลาใส่นอนก็ได้ แอปพลิเคชันเซนเซอร์ในการวัดการนอนของเราว่ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นนาฬิกาตัวเนี้ยใส่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คุณจะใส่ไปทำงาน ใส่ไปวิ่ง ใส่ไปเดินเล่น ไปเจอเพื่อนนะครับ ผมใส่ไปเนี่ย คนยังทักเลย เฮ้ย ใช้นาฬิการุ่นอะไรอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าจอนี่สวยคมชัดจริงๆนะครับ ตรงพื้นสีดำก็ดำสนิทเลยครับ สีสันสดใสสวยงามจริงๆนะครับ เลื่อนมาทางด้านขวามือก็จะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็มีการวัดความเครียดได้ บ่งบอกสถานที่บอกอุณหภูมิได้นะครับ เปิดเพลงลิงก์จากโทรศัพท์มือถือเราเปิดเพลงอย่าง Spotify ได้นะครับ อันนี้เป็นบันทึกการออกกำลังกายนะครับ การตั้งค่าต่างๆก็มีตั้งแต่การตั้งเปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายนี่ก็จะเป็นหน้าจอสีขาว เวลาอยู่ที่มืดเนี่ยมันก็จะเป็นไฟฉายได้ช่วยเราได้นิดหน่อยนะครับ มีการตั้งปลุกตั้งเวลาจับเวลาได้สภาพอากาศนะ เป็นรีโมทชัตชัตเตอร์ได้ด้วยนะครับ วัดความเครียดฝึกการหายใจการนอนหลับบันทึกกิจกรรม วัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็โหมดการออกกำลังกาย โหมดการออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะมากเลย มีหลายแบบนะครับ มีทั้งหมด เก้าสิบหก โหมด เราสามารถที่จะเลือกเข้ามาอยู่ในโหมดหลักได้นะครับ นี่ตรงนี้ หรือเราจะเพิ่มเข้าไปอีกได้ มีให้เลือก เก้าสิบหก โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกเนี่ยโยคะนะฮะ การฝึกฝนร่างกายเทควันโด การชกมวยคาราเต้ก็มี แล้วผมจะหามีมวยไทยไหมนะครับ มีเต้นบัลเล่ก็ยังมีเลยนะ มีบาร์คู่บาร์เดี่ยว ยิมนาสติก ศิลปะการต่อสู้ไทเก๊ก การยิงธนู การขี่ม้า การชักเขย่อ การวิ่งวิบาก มีกระโดดเชือกไหมเนี่ย ปิงปองเทนนิส โบว์ลิ่งนะ วอลเลย์บอล เยอะจริงๆ เยอะมากเลยนะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกโหมดการออกกำลังกายต่างๆ ให้ตรงกับที่เราต้องการได้เลยนะครับ มาดูโหมดการฝึกการหายใจนะครับ ฝึกการหายใจ อยู่นิ่งๆ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท สรุปแล้วมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ ระหว่าง smartband กับ smartwatch นะครับ ก็ อาจจะมีข้อพิจารณา เช่นไม่มีไมโครโฟนรับสายไม่ได้ แจ้งเตือนได้อย่างเดียว แล้วก็อาจจะไม่มีสั่งงานด้วยเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเจนหน้ากันต่อไปว่ารุ่นต่อไปเนี่ยเขาจะพัฒนายังไงบ้างนะครับ แต่สำหรับตัวนี้มันก็ครบครันแล้วนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่มีงบประมาณนี้นะผมแนะนำเลยนะครับ โหมดออกกำลังกายเยอะมาก มีเซ็นเซอร์ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดความเครียด วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ มีโหมดออกกำลังกาย เก้าสิบหก โหมด มี โหมด warm up สิบสอง โหมด มีโหมดในเรื่องของการฝึกหายใจ แบตเตอรี่อยู่ได้ สิบ วัน ชาร์จเร็ว สามสิบ นาที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือ Huawei Watch Fit สำหรับผมและ Huawei Watch Fit วันนี้ก็ต้องขอลากันแล้วนะครับ สวัสดีครับ